สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมครับบักอ้วนพาแซ่บครับ มื้อนี้เมนูเฮาตำส้มครับตำส้มอีกแล้ว อ่ะนะครับตำส้ม อ่ามีแกมผักแกมครับ ผักอันนี้ มะระ อันนี้ผักขา แล้วก็ซี่แล้วก็นี่ครับหอมเปรย์ อ่ะอันนี้แก่เผ็ดครับการเผ็ดกุ้ง กุ้งเผา อันนี้ใส่ย่าง ใส่ย่างกับเนื้อแดดเดียวครับ มาลุย ลุยกันเลยครับ ชิมตำส้มก่อนอันดับแรก ผักขา ผักขานี่แซ่บเลยครับนี่ก็ตำส้ม อืม มาครับอู้ อืม อืมจับ อ่ะลองมาละเบิ่งครับ นี่เป็นไง อืม ผมดีครับ อืม ผมดีครับ อืม ยอดครับ มา ใส่ครับใส่ย่างขึ้นใส่ย่างนะ อืม อืมโอเคครับจาก กุ้งแรง ก็เหมือนกับสมบูรณ์ไปเป็นไหน มา กุ้งครับ ฮ้อน อืมโอเคครับ คืออยู่คืออยู่มากินกันครับพี่น้อง เดี๋ยวดูต่อกัน พบกับผมอีพี่หนาครับผมวันผ้าแซ่บช่วงนี้กะ โควิดสิบเก้า กะ ดูแลของแน่ด้วยครับใส่แมสล้างมือดูครับ <laughs> พบกันไหมอีพี่หนาครับสวัสดีครับ